สูตรสร้างความมั่นใจแบบนโปเลียน ฮิลล์ใครที่ไม่รู้จักคุณนโปเลียน ฮิลล์เดี๋ยวฉันเอาหนังสือให้ดูสักครู่ นี่ Think and Grow Rich นะคะ คิดแล้วรวย คิดแล้วรวยของคุณนโปเลียน ฮิลล์เขาบอกว่าวิธีการสร้างความมั่นใจนะ นี่ฉันไม่ได้คิดเอง ฉันมาจากหนังสือเล่มนี้ อันแรกคือ เขาบอกว่าให้เราอะมี mindset I can do it ก่อน คือคุณเชื่อก่อนว่าคุณทำได้ คือ mindset ที่คุณไม่เชื่อ ว่าคุณทำได้เนี่ยมันทำให้คุณไม่มั่นใจ คุณไม่เชื่อว่าคุณจะรวยบนออนไลน์ได้ มันทำให้คุณกระเงกกระงักในการทำคอนเทนต์กระงอกกระแงก เข้าใจป่ะ แต่ถ้าคุณเชื่อ action มันอีกแบบคำพูดอีกแบบหน้าตา ภาษากาย ภาษามือการทำคอนเทนต์คุณมันอีกแบบ อันที่สองเห็นภาพคนที่อยากเป็น เวลาคุณอยากเป็นใครอะนะ คุณเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คุณอยากเป็น สมมุติคุณอยากเป็นแบบใครอะ ใครก็ได้สักคนหนึ่งที่เป็นไอดอลของคุณอะ คุณต้องเห็นภาพก่อนว่าคุณคือผู้หญิงคนนั้นได้ ครูเนยเห็นตัวอย่างภาพผู้หญิง100 ล้านครูเนยเห็นอย่างทะลุปรุโปร่งฉันเอาหน้าฉันไป die cut ในภาพนั้นเรียบร้อยแล้วว่าฉันเห็นตัวเองเป็นแบบเนี้ย ฉันเห็นบ้านของฉัน บ้านหลังใหม่ของฉัน อาณาจักรอันสวยงามของฉันมันเป็นยังไง เห็นภาพเรียบร้อยทะลุปรุโปร่งเสร็จไปแล้วในหัว อันที่3พูดกับตัวเอง คือการ affirmation มันคือการพูดกับตัวเองซ้ำๆย้ำๆว่าเธอต้องการอะไร เธอต้องการเป็นใคร ต่อไปข้อที่ 4 ใส่รายละเอียดให้เป้าหมาย เป้าหมายต้องการรายละเอียดจ้ะ อยากสำเร็จอ้าว อะไรเป้าหมายงงว่าอยากสำเร็จของเธอแปลว่าอะไร มันไม่ใช่แค่ ฉันอยากสำเร็จแล้วจบนึกออกปะความสำเร็จของคุณหน้าตาเป็นแบบไหน แจกแจงใส่รายละเอียดนะคะ และสุดท้ายคือการเป็นผู้สร้าง ทั้งหมดทั้งมวลเลย ฉันรู้ว่าฉันทำได้ ฉันเห็นภาพตัวเอง ฉันพูด affirmation ฉันเขียนเป้าหมาย เขียนเสร็จแล้วต้องเอาสองมือหนึ่งสมอง ไปเป็นผู้สร้าง คือไปเป็นคนทำอ่ะ เข้าใจปะไม่มีใครรวยได้จากการนั่งภาวนา อย่างเดียวว่าขอให้รวย ขอให้รวย แต่เธอไม่สร้างเธอจะรวยได้อย่างไร เข้าใจเปล่าโอ้โห ร้องเพลงให้ฟังด้วย ลงมือทำสร้างมันขึ้นมา โอเคไหม ใครเคลียร์บ้าง คราวนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมาก ๆ คือการพูดกับตัวเองหรือ affirmation จริง ๆ แล้วมันเป็นดาบสองคม แปลว่าอะไร ในหนังสือของคุณนโปเลียน ฮิลเล่มนี้เขาบอกเลยว่าการพูด affirmation มันเป็นเรื่องดีนะ ที่เขาบอกพูดสะกดจิตอะแปลว่าสะกดจิตใต้สำนึกนะจ๊ะ ไม่ใช่พูดสะกดจิตแบบดูแบบไสยศาสตร์อย่างนั้นนะจ๊ะ เธอต้องแยกแยะนิดนึง เธอต้องใช้ปัญญาตื่นรู้ในการพิจารณาข้อมูลและเลิกตัดสินอะไรที่ยังไม่รู้แน่ชัดเคลียร์ไม่เคลียร์ affirmation คือดาบสองคม ถ้าเธอพูดกับตัวเองว่า ฉันมันโง่ ฉันมันเฮงซวย ฉันมันชีวิตยอดแย่ ฉันมันเป็นคนไม่มั่นใจ ฉันมันเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง นี่คือการ affirmation คุณแค่ไม่รู้ว่ามันคือการ affirm ตัวเองเว้ย แต่ถ้าคุณพูดภาษาดีๆกับตัวเอง ใส่เข้าไปในจิตใต้สำนึก ใส่เข้าไปในจิตใต้สำนึก คุณจะ มันจะมีคำพูดประมาณนี้ธุรกิจที่ฉันทำทำเงินให้ฉันมากมาย ฉันมีธุรกิจ100 ล้านเพราะสินค้าบริการของฉันสร้างคุณค่ากับผู้คน ฉันดึงดูดโชคลาภในทุกทิศทาง วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันสามารถเป็นทุกอย่างได้เท่าที่ฉันอยากเป็น เคลียร์นี่คือถ้าไม่รู้ว่าจะพูดยังไง คุณไปอ่านหนังสือเล่มนี้ สั่งจิตเป็นเศรษฐี เป็นหนังสือที่รวบรวมคำพูด affirmation ที่ครูเนยเขียน มันคือสิ่งที่ฉันเขียนจริงๆนะเว้ย มันคือสิ่งที่ฉันเขียนจริงๆนะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วฉันก็ไปผลิตหนังสือเล่มนี้ให้กับเธอ หนังสือจริงๆของฉันเป็นแบบนี้ สิ่งที่คุณจะได้จากหนังสือเล่มนี้คือคุณจะได้คอร์สออนไลน์เกี่ยวกับเรื่อง affirmation โอเคปะเกี่ยวกับการพูด เกี่ยวกับเรื่องของพลังของการ affirmation ทั้งหมดนะ ใครสนใจไปจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ โอเคปะวิธีการสร้างความมั่นใจลองเอา 5 ความลับนี้ 5 ข้อมูลเจ๋งๆนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ